ก็คือผมไม่อยากได้แมตตี้กับ เอ้ย เดี๋ยว มันมีแมตตี้ตัวเดียวเนาะที่ไม่ได้ไปต่อเนาะในนี้เนาะ ก็เท่ากับว่าผมไม่เอาแมตตี้นะ ออกมาตัวไหนก็ได้นะครับ ยกเว้นตัว114ก็ไม่อยากได้เนาะ เอาไงแมตตี้กับปิ่มปงดีกว่า แมตตี้กับปิ่มปงผมไม่อยากได้นะครับ นอกนั้นมาเถอะ ขอให้ EA ใจดีกับผมอย่างเดียวพอนะครับ มาขอแสงอีกทีหนึ่ง แสงอีกทีเดียว ปึ๊บ หลับตาเลยครับ แต่วันนี้หลับตานะครับ โอ้ลิ้นพันเลย ปึ๊บ โปรตุเกส
เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าโมบายราคาถูกอยู่นะครับ ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำครับ ร้าน CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วทันใจปลอดภัย 100% ครับ แล้วทุกแพ็คของเขาเนี่ยคือราคาถูกกว่าในเกมมากนะครับทุกคน โอ้โห ราคาถูกแบบนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าทุกคนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปกดแล้วเข้าไปจัดกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ อยู่ผมนะครับ OMANTIME วันนี้ก็ผมจะมารับนักเตะฟรีนะครับ ในกิจกรรมผู้เสาะหานะครับ ที่เขาเพิ่งแจกเลยนะ EA เพิ่งแจกเลย ล่าสุดเนี่ย แต่จริงๆเขาแจกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่มีเวลามารับนะครับ เพราะว่าผมนั่งตัดปกคลิปที่แล้วอยู่นะ ไอคลิปที่ว่าสุ่มนักเตะน่ะ คือแบบนั่งตัดไง คือแบบนั่งแก้ใหม่นะครับ แต่ก็ไม่ได้แก้นะครับ ก็คือแบบเหมือนตัดเล่นๆนะครับ ก็เลยไม่ได้มารับตรงนี้นะครับ แต่หลายๆคนคงจะได้ตัวไปแล้วนะครับ คือแบบเข้ามารับแล้วได้ตัวที่อยากได้ แล้วก็ตัวที่ไม่อยากได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคนที่อยาก เอ้ยไม่ใช่ สำหรับคนที่ได้ตัวที่อยากได้ก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับคนที่ผิดหวังครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แต่ก็เดี๋ยวผมจะมารับให้ดูนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะผิดหวังนะ ผมก็อยากจะสมหวังนะ <laughs> โอเคครับ ก็วันนี้จะไม่ได้มารับนักเตะตรงนี้อย่างเดียวนะครับ คือผมจะมาแลกนักเตะตรงนี้แหละ นี่แลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ มาหานักเตะไปต่อนะครับ คือตรงนี้มันการันตีอยู่แล้วใช่ไหม แต่คือผมก็มารับแบบมารับช้ากว่าคนอื่นเขาอยู่ดีนั่นแหละ <laughs> คือผมหาแต้มไม่ทันนะครับ คือไม่มีเวลาเล่นเนาะตอนป่วย นี่ครับ คือยังไงก็คือเปิดไปยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับ นักเตะได้ไปต่อนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวทำอะไรก่อนดีกว่า อุ้ยไม่ใช่ทำอะไรก่อนดีกว่าเขาว่า <laughs> ทำอะไรก่อนดีกว่าก็คือเนี่ยพูดซ้ำอีกแล้ว ก็คือเดี๋ยวไปรับเนตตาก่อนดีกว่านะครับ ก็คือง่ายๆก่อน โอเค รับเนตตาก่อน อันดับแรกเลย มา ขอดู walk สักหน่อยนะ ปึ๊บ114มา ต้องลุ้นธงไหมเอาธงอิตาลีมานี่ CV มานี่ เป็นไงโอ้โหเนต้าโอ้โหโคตรดีใจ โอ้โหไม่เคยสุ่มได้เลยนะเนี่ยโอ้โหกดทีเดียวได้เนต้าเลยโอ้โหสุดยอด
What? What the fuck?
พอ ไม่ใช่แล้ว <laughs> โอเค มา เดี๋ยว จะรับอันนี้ก่อนหรือว่าจะไปแลกตรงนู้นก่อนดีกว่า รับอันนี้ก่อนดีกว่านะครับ จะได้ทีเดียวเลยอยู่หน้านี้ทีเดียวเลยแล้วก็กดออกไปแลกนักเตะทีเดียวเลยนะครับ
Okay.
นักเตะในนี้ก็มีตัวที่ผมอยากได้อยู่นะ ตัวที่อยากได้ก็คงจะเป็นลูดิเกอร์ตัวเดียวนะครับนอกนั้นไม่อยากได้เลยอยากได้ลูดิเกอร์คนเดียวเลยเพราะว่าในทีมของผมอะคือ ไอ้ตำแหน่งอื่นอะคือมันครบแล้วไงมันมีตัวดีๆแล้วไงทุกคนก็เลยไม่อยากได้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วยิ่งถ้าเป็นเนี่ยสมมุติถ้าเปิดได้วอลเลอร์มาเนี่ยคือกองหน้าผมเนี่ยในทีมเนี่ยคือแบบ มันเยอะเยอะจนไม่มีที่จะลงแล้วนะครับก็ ขอร้องนะครับ EA ไม่ต้องเอามาให้ผมนะผมไม่อยากได้นะครับตัวนี้ ไม่อยากได้เลย อ่ะแต่ตัวอื่นก็พอดูถูกไปไถๆไปได้นะครับ รู้สึกว่า RB ตัวนี้ผมก็ไม่อยากได้เหมือนกันนะเพราะว่าผมมีเปี่ยมปงยืนอยู่แล้วนะครับก็ ไม่อยากได้สักเท่าไหร่นะครับตัวนี้ไม่อยากได้ครับ มาโอเค ตัวที่ไม่อยากได้ก็อย่ามานะ EA ขอร้อง ขอเป็นลูดิเกอร์แล้วกัน ง่ายๆลูดิเกอร์ตัวเดียวพอของฟรีเนี่ย แต่อันนี้ต้องลุ้นธงนะเพราะว่า มันต้องลุ้นอ่ะคือเมื่อกี้ไม่ต้องลุ้นหรอกผมก็แค่ลุ้นเล่นๆไปงั้นแหละตรงที่ผมรับเนตต้าเมื่อกี้นะ โอเค โหโคตรตื่นเต้น ตื่นเต้นแบบจัดๆเลยทุกคน มา walk มาแล้วจังหวะนี้ปื๊บ โอเค walk มา ปื๊บบราซิล CAM เนม่าโอ้โห แม่รู้สึกว่าเนม่าเนี่ยคนเขาจะได้กันเต็มกลุ่มเลยนะ โอ้น่าเสียดายครับโอ้โหเปลี่ยนเป็นลูดิเกอร์ได้ไหมแม่ แล้ว CAM เนี่ยผมไม่ได้ใช้เลยไงคือมันไม่อยู่ในแผนผมอะแล้วผมจะเอาไปทำอะไรเนี่ยทีเนี้ย เฮ้ย แต่ก็โอเคเก็บไว้ก่อนนะครับเหมือนว่าจะเอาไปแลกแต้มได้ด้วยนะ ไอ้ตรงที่ว่าแลกเปลี่ยนอะ โอเคเดี๋ยวเราไปแลกนักเตะกันต่อเลยครับ แต่ก็ต้องขอก่อนอื่นเลยนะขอขอบคุณ EA เลยนะครับ คือ ผมไปเล่นไอ้ แมตช์ไอ้นี่มานะทุกคนคือเขาเรียกว่าอะไร Challenge Mode อ่ะแล้วผมเล่นจบนะครับแล้วผม ก็เปิดได้นักเตะ119มาเฉยเลยนะครับก็เลยต้องขอขอบคุณ EA เลยนะครับ เพราะว่าถ้า EA ไม่เปิด119ตัวนั้นให้ผมมานั่นก็คือ คอนเทนต์นี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณ EA เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วผมก็จะเอา119ตัวนั้นมาแลกเปลี่ยนนะครับเป็นแต้มเพื่อที่จะไปเอานักเตะไปสุ่มนักเตะได้ไปต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวผมหาก่อนอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงนี้ปะ อ้าวไม่ใช่ โอ้เมื่อกี้ยังเลื่อนเจออยู่เลยเดี๋ยว อ้าวผมเลื่อนไปไกลเองแหละขอโทษครับทุกคน นี่ เนี่ย ผมคือโคตรโชคดีอ่ะอยู่ดีเปิดได้แมดดิสันเฉยเลยโอ้ดีใจเหมือนกันนะอยากเล่นเหมือนกันแต่ว่านะ เราก็ต้องการนักเตะได้ไปต่อนะก็ ลาก่อนแมดดิสันปึ๊บ ไป ปาบ 1,250 แต้มนะครับเพียงพอแล้วนะครับที่ผมจะไปแลกนักเตะเพราะว่าแต้มเก่าผมก็มีอยู่หลายแต้มอยู่นะครับก็คือประมาณ700กว่าแต้มนะครับ โอ้ย ลิ้นก็ไม่รู้จะอยากพันไปไหนไม่รู้จะเป็นบ้าเป็นบออะไรชอบพันจังเลยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวขอเข้าไปดูในนี้ก่อนนะว่ามีนักเตะคนไหนที่ผมอยากได้มั่งนะครับ ก็แน่นอนครับว่า ต้องการนักเตะได้ไปต่ออย่างเดียวนะ ก็คือผมไม่อยากได้แมตตี้กับ เอ้ยเดี๋ยวมันมีแมตตี้ตัวเดียวเนาะที่ไม่ได้ไปต่อเนาะในนี้เนาะ ก็เท่ากับว่าผมไม่เอาแมตตี้นะ ออกมาตัวไหนก็ได้นะครับยกเว้นตัว114ก็ไม่อยากได้เนาะ เอาไงแมตตี้กับปิ่มปงดีกว่าแมตตี้กับปิ่มปงผมไม่อยากได้นะครับนอกนั้นมาเถอะ
Nope.
มาเถอะ ตัวไหนก็ได้ นะ มาโอ้โหอันนี้ตื่นเต้นกว่าไอ้การมารับเนมาเมื่อกี้อีก หายากเหมือนกันนะไอ้แต้มสโมสรโลกเนี่ย โอเคไปเถอะ มา ได้เวลาแล้วนะทุกคน มันได้เวลาแล้วแหละ ที่เราจะมาเกลือ แต่ EA เขาอุตส่าห์ใจดีแล้วอ่ะก็คงไม่ให้เกลือผมหรอกมั้งเขาอุตส่าห์ให้119ผมมาเลยนะ เหมือนเขารู้อ่ะว่าผมจะมาสุ่มตรงนี้นะ ก็ ไม่มีคำจะพูดครับ ขอให้ EA ใจดีกับผมอย่างเดียวพอนะครับ มาขอแสงอีกทีหนึ่ง แสงอีกทีเดียว ปึ๊บหลับตาเลยครับแต่วันนี้หลับตานะครับ โอ้ลิ้นพันเลยปึ๊บโปรตุเกสเฮ้ย บีบี เชลซีโอ้โห โอ้โคตรแจ๋ว โอ้ได้ตำนานทุกคนโอ้โห บ้าไปแล้ว โอเคไม่เป็นไร118ไม่เป็นไรนะครับ ถึงแม้เมดิสันจะ119นะครับแต่ว่า เมดิสันมันไม่มีได้ไปต่อไง แต่คือนี่เป็นตำนานแล้วได้ไปต่อเลยนะทุกคนโอ้โหโคตรจะแจ๋ว ได้โอ้โหขอบคุณ EA ครับจังหวะนี้โอ้โห EA ใจดีผมแปลกๆนะวันเนี้ย อยู่ดีก็แจกตัว119มาให้ผมเอาแต้มมาแลกแล้วเอามาสุ่มแล้วก็มาเปิดได้ตัวตำนานดีๆอีกโอ้โหโคตรจะดี โอ้ โอ้คลิปนี้ผมโคตรไม่เกลือคือคลิปนี้ผมไม่เกลือแล้วทุกคน โอ้โห ดวงดีแบบจัดๆโอ้จับลงทีมได้เลยไหมเนี่ย โอ้แล้วโอ้ได้กองหลังแบบที่ใจต้องการเลยนะ โอ้โหถ้าคลิปนี้ผมสมหวังอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ลูดิเกอร์นะแต่คือไม่ได้นะ แต่อันนี้ได้ไง ได้มาตัวหนึ่งก็โอเคเดี๋ยวไปซื้ออีกตัวหนึ่งทีหลัง นะโอ้แล้วดูทีมผมนี่โอ้มีตำนานมายืนแล้วมูลค่า 8,000 กว่าล้านแล้วนะครับโอ้โหจะขึ้นหมื่นล้านแล้วนะ โอ้โคตรดีใจ โคตรจะแจ๋วโอ้โห โอเคครับก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็คือมารับนักเตะแล้วก็แลกเปลี่ยนนักเตะให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเรากำลังจะเดินทางไปถึง 2,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับทุกคนยังไงก็ช่วยกันกดกันด้วยเด้อ แล้วก็นักเตะที่ผมรับตรงเนี่ยคือถ้าทุกคนได้ตัวไหน ก็คือแบบเปิดได้ตัวไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปทีนะครับเพราะว่าผมอยากรู้นะครับว่าทุกคนเปิดได้ตัวอะไรกันนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ผม OMANTIME ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ